ก็กราบสวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับผมเช่นเคยครับไตเติ้ลรถไถซิ่ง วันนี้ทางร้านมีเครื่องอัดฟางเข้ามาสองเครื่องนะครับ ติดจองไปแล้วนะครับ เครื่องหนึ่งยังเหลือว่างอีกหนึ่งเครื่องนะครับ ถ้าหากลูกค้าสนใจก็สามารถแวะเข้ามาดูได้นะครับ ลูกค้าเก่านะครับ ดาวเริ่มต้นที่ หนึ่งแสน บาทนะครับ ผ่อนนานสูงสุด สาม ปีนะครับ สามสิบหก งวดนะครับ สามารถใช้ได้กับแทรกเตอร์ตั้งแต่รุ่น บี สองสี่ นะครับ ไปจนถึง แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เลยเนาะ สวยๆเลยนะครับ เป็นเครื่องรุ่น HB หนึ่งสามห้า นะครับ ว่างอยู่หนึ่งคันนะครับ ถ้าหากลูกค้ากำลังมองหาอยู่ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เนาะ ที่คูโบต้าเจริญชัยสาขาดอนมดแดงนะครับ หรือว่าโทรติดต่อที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง สอง หก สาม เก้า สี่ สาม ครับ บริษัทตั้งอยู่ที่บ้านยางกระเดานะครับ ตำบลท่าเมือง อำเภอดอนมดแดงนะครับ จังหวัดอุบล นะครับ ถนนเส้นอุบลตะการนะครับ อนุมัติง่ายผ่านไวด้วยนะครับ สนใจก็สอบถามเข้ามาได้เนาะ โอเคครับ ยังไงช่วยฝากกดติดตามช่องของไตเติ้ลรถไถซิ่งด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ